กลุ่มงานแล้วนะครับคือกลุ่มงานจราจรจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกชั้นทุกม.และ คุณครูทุกคนนะครับเราจะรณรงค์ในการใส่หมวกกันน็อก 100% ให้กับเพื่อนๆน้องๆทุกคน และอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับ การจราจรครับ
ค่ะครั้งแรกก็จะเป็นการเตือนนะคะจะใช้ใบเตือนของจราจรโรงเรียนโดยเฉพาะค่ะครั้งที่2นะคะถ้ายังไม่สวมหมวกกันน็อคนิรภัยหรือถ้าทำผิดกฎของจราจรนะคะก็จะมีใบเตือนทัณฑ์บนขึ้นมาค่ะ
โรงเรียนกมลาไสย ได้มีการรณรงค์เกี่ยวกับ หมวกสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกให้ครบ 100% นะครับเราได้นำนโยบายจากสพท.ลงสู่ระดับเขต จากระดับเขตลงมาสู่โรงเรียนเราก็ได้น้อมนำนโยบายเหล่านี้นะครับเพื่อ safety ให้เด็กนักเรียนของเราเพราะว่าโรงเรียนกมลาไสยเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับเพราะฉะนั้นการรณรงค์สวมหมวกกันน็อกนั้นจึงมีความสำคัญยิ่งนะครับเพื่อให้เด็กและเยาวชน ในยุค ศตวรรษที่ 21 ให้เขาได้เล็งเห็นความสำคัญของการสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกให้ครบ 100% นะครับ
ในปัจจุบันนะครับ เราก็ได้พบ อีกปัญหาหนึ่งนะครับของสังคมเราก็คือ เจอ นักดื่มหน้าใหม่นะครับก็คือลูกๆเยาวชนเรานี่แหละครับที่ได้ลองนะในเรื่องของการดื่มสุรานะครับ อาจจะเป็นทั้งม.ต้นและม.ปลาย นะครับซึ่งการกระทำเหล่านี้ก็บางครั้งเด็กก็อาจจะยังรู้เท่าไม่ถึงการในเรื่องของความปลอดภัยหลายๆอย่างทางโรงเรียนของเรานะครับก็ได้รณรงค์ เบื้องต้นในเรื่องของ การห้ามนะครับแต่ก็ถ้ายังมีพลั้งเผลอในการทำก็ ทางโรงเรียนก็รณรงค์ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการดื่มไม่ขับนะครับ
รู้ไหมวัยรุ่น สวมหมวกกันน็อคล็อคความปลอดภัย ขับขี่สบายใจ ปลอดภัยไม่น็อคแน่นอน
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ